สวัสดียามเช้าๆนะคะ วันนี้ก็ วันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะ มาอัปเดตอาการของแบงค์นะคะ อาการตกมันก็ยังมีน้ำมันไหลออกดีอยู่นะคะ ช่วงนี้ น้ำมันไหลสะดวก <laughs> ไหลอาบแก้มเลยนะคะ โอ้โห แบงค์ไม่ได้ออกไปไหน นี่เป็นเดือนแล้วมั้งคะ เป็นเดือนแล้วไม่ได้ออกไปไหนเลย ดูนะคะตรงข้างแก้ม วันนี้น้ำมันไหลเยอะเลยนะ ไหล โอ้โห เกือบเข้าปากแล้วมั้งนั่น โอ้โห โยกแรงแท้แบงค์เอ้ย ทั้งสองข้างนะคะ น้ำมันไหลอาบแก้มเลย วันนี้รู้สึกว่าจะไหลแรงนะคะ ช่วงนี้อากาศก็ยังร้อนนะคะ ยังร้อนฝนไม่ตกมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว เป็นครึ้มๆนะคะ ครึ้มๆทั้งวันนะคะ ตื่นเช้ามาก็ต้องทำความสะอาดนะคะ ที่ ที่นอนให้ <laughs> นอนหลับสบายดีไหมแบงค์เอ้ย ฮะ กินนอนอย่างเดียวเลยเนาะ เออ ไม่ต้องทำอะไรหรอก กินแล้วก็นอน แล้วก็ตกมันอยู่นี่แหละ <laughs>
ปะ ปะ ถอย ถอยไป ถอยเร็ว
ยังฟังคำสั่งของพ่ออยู่นะคะ <laughs> ยังคุยกันได้ ยังคุยกันได้ช่วงนี้
โมแน่แล้วจะดูแลด้วย อาจ
<laughs> แต่ต่อไปไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะคุยกันรู้เรื่องหรือเปล่านะคะ
ต่อไปอาจจะแรงกว่านี้
ถ้าอายุ <coughs> ถ้าอายุเยอะกว่านี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะยังคุยกันกับพ่อรู้เรื่องไหม ในช่วงตกมันนะคะ แต่ว่าตอนนี้นี่ยังคุยกันรู้เรื่องอยู่ ถ้าโตกว่านี้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไง ต้องรอดูนะคะ รอดูกันต่อไป
บ่เคยไว้ใจจะเชื่อเด้อ
<laughs> ควานบูบอกว่าไม่เคยไว้ใจเลย <laughs> ไว้ใจไม่ได้
แต่ว่าอย่างนี้ไม่เคยไว้ใจนะ
ไว้ใจไม่ได้นะ ก็ต้องระวังไว้ก่อนแหละนะคะ เราจะประมาทไม่ได้เลย
โซ่เซอร์ต้องแน่นหนาไว้ก่อนนะ ไว้ใจไม่ได้
แบงค์มีหน้าที่กินกับนอน แล้วก็ตกมันอย่างเดียว <laughs> ตกมันก็ตกมันเกินนะคะ บ่อยเกิน ปีหนึ่งน่าจะสี่ครั้งได้มั้งนะคะ สามถึงสี่ครั้งต่อปีเลยแหละ ครั้งละเดือน สองเดือนนะคะ
เฮ้ย นาไปเฮ้ย เฮ้ย นาไป เออ
อ้าว อ้าปากทำไม หาวเหรอ หาวนอนบ่ หือ คืออ้าปากคือแท้
หิวดิ หิวอีกแล้ว
อ้าปากหาวคืออ้าปากหิว
อาปากนี่แสดงว่าอาปากนี่หิวนะ
โอ้โห อ้าปากนี่คือหิว
หิว
<laughs> เรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่สำหรับแบงค์ <laughs> โอ้ย กินจริงๆ แล้วจะหาให้กินทันไหมล่ะแบงค์เอ้ยนี่ ฮะ ตัวเองไม่ได้ทำงานแต่กินเยอะกว่าเพื่อน
กินก็กินคากู
ทำงานได้ไม่พอเดือนสองเดือน ก็หยุดอีกแล้ว เก็บตัวอีกแล้ว
เดินไป เดิน
ก็ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้ ตอนเย็นก็ต้องมาทำ ทำอีกทีหนึ่งนะคะ ทำความสะอาดอีกทีหนึ่ง ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เรามาอัปเดตอาการของแบงค์นะคะ แต่น้ำมันก็ยังไหลดีเลยนะคะ ช่วงนี้ยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุด <laughs>
เออ แบงค์อย่านะลูกเหนียว อย่า
ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ